นิทานเรื่อง กวางน้อยผู้หลงทาง นานมาแล้ว ในป่าลึกที่เงียบสงบ มีครอบครัวกวางอาศัยอยู่ท่ามกลางความงดงามของธรรมชาติ ครอบครัวกวางประกอบด้วยพ่อกวางผู้เคร่งขรึม แม่กวางผู้เปี่ยมด้วยความเมตตา และลูกกวางน้อยที่ชื่อว่า ดาวน้อย ซึ่งเป็นกวางที่มีความอยากรู้อยากเห็น และชอบออกสำรวจสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ทุกเช้า พ่อกวางมักจะนำดาวน้อยและครอบครัว ออกไปเดินในป่าหาอาหาร พ่อกวางมักเตือนลูกเสมอว่า เจ้าต้องอยู่ใกล้ๆพ่อแม่ อย่าหลงออกไปไกลเกินไป เพราะป่านี้มีอันตรายซ่อนอยู่ ดาวน้อยพยักหน้ารับฟังเสมอ แต่ในใจของมันกลับเต็มไปด้วยความอยากรู้ว่าสิ่งที่อยู่พ้นขอบป่าจะเป็นอย่างไร วันหนึ่ง ขณะที่ครอบครัวกวางกำลังเดินหาหญ้าอ่อนอยู่ริมธาร ดาวน้อยเห็นผีเสื้อสีสวยบินผ่านหน้า มันรู้สึกตื่นเต้นมาก และทนไม่ไหวที่จะวิ่งตามมันไป แม้แม่กวางจะเรียกให้หยุด แต่ดาวน้อยก็ไม่สนใจ มันวิ่งออกไปไกลเรื่อยๆ จนกระทั่งผีเสื้อบินหายไป เมื่อมันหยุดวิ่ง ดาวน้อยรู้ตัวว่าหลงทาง มันหันซ้าย หันขวา แต่ไม่เห็นพ่อแม่และลำธารที่เคยผ่าน ดาวน้อยเริ่มรู้สึกกลัว และร้องเรียกพ่อจ๋าแม่จ๋าอยู่ไหน แต่เสียงของมันก็จางหายไปในป่าใหญ่ มีเพียงเสียงนกร้องและสายลมที่พัดผ่านต้นไม้เท่านั้น ดาวน้อยพยายามตั้งสติและหาทางกลับบ้าน แต่ยิ่งเดินยิ่งหลงลึกเข้าไปในป่า ขณะที่พระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า มันรู้สึกหิวและเหนื่อย แต่ก็ไม่รู้จะไปทางไหน ขณะนั้นเอง มันเห็นร่างหนึ่งเดินเข้ามา ซึ่งมันเป็นร่างของเสือโคร่งตัวใหญ่ ที่จ้องมองดาวน้อยด้วยดวงตาเย็นชา เสือโคร่งพูดขึ้นว่า เจ้าหลงทางสินะ กวางน้อย ดูเหมือนเจ้าจะไม่มีทางรอดหากเดินต่อไปเพียงลำพัง ดาวน้อยเริ่มตัวสั่นด้วยความกลัว มันรู้ดีว่าเสือโคร่งเป็นนักล่าที่ดุร้าย แต่ในเวลานี้มันไม่มีทางเลือกอื่น จึงตอบว่า ข้าหลงทางและหาทางกลับไม่เจอ ได้โปรดช่วยข้าด้วยเถิด เสือโคร่งหัวเราะเบาๆก่อนจะตอบ ข้าจะช่วยเจ้าเอง แต่เจ้าต้องทำตามที่ข้าบอกทุกอย่าง เข้าใจหรือไม่ ด้วยความหวาดกลัวและหมดหวัง ดาวน้อยพยักหน้ารับ เสือโคร่งจึงนำทางดาวน้อยผ่านป่าทึบ ตลอดทางดาวน้อยรู้สึกไม่สบายใจ เพราะสายตาของเสือโคร่งที่จ้องมันด้วยความหิว แต่ไม่ว่าอย่างไรมันก็ต้องเชื่อใจเสือโคร่ง เพราะคิดว่านี่อาจเป็นโอกาสเดียวที่จะรอดชีวิต ขณะที่เดินผ่านทุ่งหญ้า เสือโคร่งก็หยุดเดินและหันมามองดาวน้อย นี่แหละสถานที่สุดท้ายของเจ้า เสือโคร่งพูดพร้อมกับเตรียมตัวจะกระโจนใส่ดาวน้อย ในขณะที่เสือโคร่งเตรียมจะล่าดาวน้อย เสียงคำรามดังขึ้นจากอีกด้านหนึ่ง พ่อกวางผู้แข็งแกร่งได้ยินเสียงร้องของดาวน้อย และรีบเข้ามาช่วยพร้อมกับกวางตัวอื่นๆ ที่เข้ามาเพิ่มกำลัง ท่ามกลางความชุลมุน เสือโคร่งไม่สามารถจัดการพวกกวางได้ทั้งหมด มันจึงวิ่งหนีเข้าป่าไป ดาวน้อยที่รอดพ้นจากอันตรายได้ มองพ่อแม่ด้วยน้ำตาไหล และสำนึกในความผิดของตน มันเดินเข้าไปกอดแม่กวางและกล่าวขอโทษ ข้าไม่ควรวิ่งหนีไปเอง ข้าสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก แม่กวางยิ้มอย่างอ่อนโยนและลูบหัวลูกกวางน้อย ไม่เป็นไรลูก ครั้งนี้เจ้ารอดมาได้ เพราะพวกเราช่วยกัน แต่เจ้าต้องจำไว้ว่า ในป่ามีทั้งเพื่อนและศัตรู เจ้าต้องระวังและฟังคำเตือนของพ่อแม่ ตั้งแต่นั้นมา ดาวน้อยกลายเป็นกวางที่เชื่อฟังพ่อแม่ และไม่หลงทางอีก มันเรียนรู้ถึงความสำคัญของการฟังและการมีสติในทุกการกระทำ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การฟังคำเตือนของผู้ใหญ่ และการระมัดระวังในชีวิตเป็นสิ่งสำคัญ ความอยากรู้อยากเห็นไม่ใช่สิ่งที่ผิด แต่ต้องอยู่ในกรอบของความปลอดภัย การหลงทางหรือทำผิดพลาดเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ แต่สิ่งสำคัญคือการยอมรับและเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น นิทานเรื่อง หมูป่าผู้ดื้อรั้น กาลครั้งหนึ่ง ในป่าทึบแถบภูเขาสูง มีหมูป่าฝูงหนึ่งอาศัยอยู่ใต้เงาของต้นไม้ใหญ่ หมูป่าฝูงนี้ขึ้นชื่อเรื่องความสามัคคีและความขยันขันแข็งในการหาอาหาร พวกมันรู้จักแบ่งปันและช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่เสมอ หมูป่าทุกตัวได้รับการสอนให้ระวังภัยจากนักล่า และไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ในฝูงนั้น มีหมูป่าหนุ่มตัวหนึ่งชื่อว่าดำดื้อ ชื่อของมันถูกตั้งตามนิสัย เพราะแม้ว่าจะถูกสอนให้ระมัดระวังแค่ไหน ดำดื้อก็ยังไม่ค่อยฟังคำเตือนจากพ่อแม่และหมูป่าตัวอื่น มันมักจะคิดว่าข้าฉลาดพอและข้าแข็งแรงพอ ข้าไม่ต้องกลัวอะไร ดังนั้น ไม่ว่าพ่อแม่จะบอกให้ทำอะไรก็ตาม ดำดื้อมักจะทำตรงกันข้ามเสมอ วันหนึ่ง ขณะที่ฝูงหมูป่ากำลังออกหาอาหารบริเวณลำธาร พ่อหมูป่าซึ่งเป็นหัวหน้าฝูง ได้เตือนทุกตัวว่า อย่าไปใกล้โขดหินทางทิศตะวันตก เพราะมีข่าวว่าฝูงเสือดาวอาจจะมาแอบซุ่มอยู่แถวนั้น หมูป่าตัวอื่นต่างก็รับฟังด้วยความระมัดระวัง แต่ดำดื้อกลับหัวเราะเยาะในใจ เสือดาวอะไรกัน ข้าน่ะเร็วกว่าใคร ข้าไม่กลัวพวกมันหรอก หลังจากฝูงหมูป่าหาอาหารกันจนเหนื่อย ต่างก็พากันกลับรัง แต่ดำดื้อกลับตัดสินใจแยกตัวออกไป มันอยากพิสูจน์ว่าคำเตือนของพ่อหมูป่านั้นเป็นแค่เรื่องเล่า มันวิ่งตรงไปยังโขดหินใหญ่ทางทิศตะวันตก โดยไม่ฟังเสียงเรียกของหมูป่าตัวอื่น เมื่อดำดื้อไปถึงโขดหิน มันกลับไม่พบอะไรนอกจากป่าเขียวขจี และทุ่งหญ้าที่ดูเงียบสงบ เห็นไหม ไม่มีอะไรที่น่ากลัวสักนิด มันคิดในใจและเดินสำรวจต่อไป มันสนุกกับการเดินเล่นในที่ที่ไม่เคยมา และลืมความระมัดระวังไปจนหมด แต่แล้วเสียงกิ่งไม้หักดังขึ้น ดำดื้อหันไปเห็นเงาร่างใหญ่ของเสือดาว ที่กำลังคืบคลานเข้ามาอย่างเงียบๆ ดวงตาของเสือดาวเต็มไปด้วยความหิวกระหาย ดำดื้อรู้ทันทีว่ามันได้ทำผิดพลาดครั้งใหญ่แล้ว มันเริ่มวิ่งหนีสุดขีด แต่เสือดาวนั้นเร็วกว่าที่ดำดื้อคาดคิด มันไล่ตามหมูป่าหนุ่มไปอย่างรวดเร็ว ดำดื้อพยายามหลบซ่อนในพุ่มไม้ และใช้ความเร็วทั้งหมดที่มี แต่เสือดาวก็ยังคงไล่ไม่ลดละ ขณะนั้นเอง ดำดื้อได้ยินเสียงของเพื่อนหมูป่าหลายตัวที่วิ่งเข้ามาช่วย มันตะโกนเรียกเพื่อนด้วยความหวังสุดท้าย ช่วยข้าด้วย ข้าขอโทษที่ไม่ฟัง เพื่อนหมูป่าตัวหนึ่งที่ชื่อเหลืองใจดี ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของดำดื้อ รีบวิ่งเข้ามาพร้อมกับหมูป่าตัวอื่นๆ พวกมันวิ่งเข้ามาทำเสียงดังและช่วยกันวิ่งไล่เสือดาวไป เสือดาวจึงถอยไปอย่างไม่เต็มใจเพราะถูกหมูป่าหลายตัวไล่ต้อน ดำดื้อรอดมาได้อย่างหวุดหวิด มันหอบหายใจและสั่นไปทั้งตัว มันรู้สึกเสียใจมากที่ไม่ฟังคำเตือนของพ่อหมูป่าและเพื่อนๆ ทำให้พวกเขาต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยมัน หลังจากนั้น ดำดื้อกลับไปที่รังด้วยความละอายใจ เมื่อถึงบ้าน พ่อหมูป่ามองมันด้วยสายตาอ่อนโยน แต่หนักแน่น เจ้าได้เรียนรู้อะไรจากวันนี้บ้างลูกของข้า ดำดื้อก้มหน้าด้วยความสำนึกผิด มันพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ข้าผิดไปแล้วที่ไม่ฟังพ่อ ข้าคิดว่าข้าเก่งพอที่จะเอาตัวรอดได้ แต่ข้ากลับทำให้ทุกคนต้องเสี่ยงชีวิตเพราะความดื้อรั้นของข้า พ่อหมูป่ายิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า ความแข็งแกร่งและความกล้าหาญไม่ใช่สิ่งที่ผิด แต่เจ้าต้องรู้จักฟังและปฏิบัติตามคำเตือนของผู้อื่น เพราะบางครั้งความรู้และประสบการณ์ของคนอื่น อาจช่วยให้เจ้ารอดพ้นจากภัยได้ จากวันนั้นเป็นต้นมา ดำดื้อได้เปลี่ยนแปลงนิสัย มันกลายเป็นหมูป่าที่ระมัดระวังและมีน้ำใจต่อผู้อื่นเสมอ ไม่ใช่เพียงแค่ฟังคำเตือนเท่านั้น แต่ยังช่วยดูแลเพื่อนหมูป่าตัวอื่นๆ อย่างที่พวกมันเคยช่วยเหลือมันในวันนั้น นิทานเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า ความดื้อรั้นและการไม่ฟังคำเตือนของผู้อื่น อาจนำพาไปสู่ความเดือดร้อน และในที่สุดเราจะต้องเรียนรู้ว่า ความสามัคคีและการฟังคำแนะนำจากคนที่หวังดีนั้น สำคัญเพียงใด ความกล้าหาญอย่างเดียวไม่เพียงพอ แต่ต้องประกอบกับการมีสติและการฟังเสียงของผู้อื่น นิทานเรื่อง แมงป่องผู้หนีตัวตน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ริมฝั่งแม่น้ำกว้างใหญ่ในป่าลึก มีแมงป่องตัวหนึ่งอาศัยอยู่ แมงป่องตัวนี้มีชื่อว่า เข็มพิษ ด้วยเพราะพิษที่ปลายหางของมันนั้นรุนแรงยิ่งนัก ใครโดนมันต่อยเป็นต้องล้มลงด้วยความเจ็บปวด แต่แมงป่องเข็มพิษนั้น กลับเป็นแมงป่องที่อ่อนโยน ไม่ชอบทำร้ายใคร มันรู้สึกละอายใจต่อธรรมชาติของตนเองที่มีพิษ มันไม่อยากใช้พิษของมันไปทำร้ายใครอีกต่อไป เข็มพิษจึงมักอยู่ห่างจากสัตว์อื่นๆที่เดินผ่านบริเวณใกล้ๆแม่น้ำ มันคิดว่า ถ้าข้าอยู่ห่างจากสัตว์อื่น ข้าก็จะไม่ต้องทำร้ายใครด้วยพิษของข้า มันจึงใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวอยู่ใกล้ๆริมน้ำ และหวังว่าวันหนึ่งจะหนีธรรมชาติของตนเองได้ วันหนึ่งในฤดูฝน แม่น้ำที่เคยสงบเริ่มมีน้ำหลาก พื้นดินบริเวณริมฝั่งถูกน้ำท่วม แมงป่องเข็มพิษรู้สึกหวาดกลัวมาก เพราะถ้าน้ำสูงกว่านี้ มันคงจะถูกน้ำพัดไป และอาจจะจมน้ำตาย มันจึงมองหาทางหนีขึ้นที่สูง แต่ริมฝั่งนั้นไม่มีสะพานหรือทางที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้ ในขณะนั้นเอง มันเห็นกบตัวหนึ่งกระโดดมาที่ริมฝั่ง กบตัวนี้ชื่อว่าเจ้ากระโดดไว เป็นกบที่ว่องไวและแข็งแรง มันสามารถว่ายน้ำข้ามแม่น้ำได้อย่างง่ายดาย แมงป่องเข็มพิษมองดูเจ้ากระโดดไวด้วยความหวัง มันรู้ดีว่าหากมันขอให้กบช่วยพาข้ามไป มันก็จะรอดพ้นจากน้ำท่วมได้ แมงป่องจึงตัดสินใจเอ่ยปากขอความช่วยเหลือ ท่านกบ โปรดช่วยข้าด้วย ข้ากำลังจะจมน้ำ หากท่านช่วยข้าข้ามไปยังอีกฝั่ง ข้าจะขอบคุณท่านมาก ข้าสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายท่านเลย เจ้ากระโดดไวหยุดคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบอย่างระมัดระวัง ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นแมงป่อง พวกเจ้ามีพิษร้าย ถ้าข้าพาเจ้าไป เจ้าจะต่อยข้ากลางทางหรือไม่ แมงป่องเข็มพิษรีบปฏิเสธ ข้าไม่อยากทำร้ายท่านเลย ข้ากลัวน้ำท่วมมาก ข้าสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายท่าน ข้าแค่อยากข้ามไปยังอีกฝั่งเท่านั้น เจ้ากระโดดไวลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่ด้วยความสงสาร มันจึงตัดสินใจช่วยแมงป่องเข็มพิษ ก็ได้ ข้าจะช่วยเจ้า หวังว่าเจ้าจะรักษาสัญญา แมงป่องจึงค่อยๆไต่ขึ้นไปบนหลังของกบ เจ้ากระโดดไวเริ่มว่ายน้ำข้ามแม่น้ำ น้ำเชี่ยวกรากค่อนข้างแรง แต่เจ้ากบก็ตั้งใจพยายามว่ายให้ถึงอีกฝั่งให้ได้ ในขณะที่กบว่ายไปเรื่อยๆ แมงป่องเข็มพิษเริ่มรู้สึกถึงกระแสน้ำที่รุนแรง มันเริ่มหวาดกลัวและสับสน ความตื่นตระหนกทำให้มันลืมทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่คำสัญญาที่ให้ไว้กับกบ ในที่สุด ความกลัวและสัญชาตญาณของมัน ก็ทำให้มันยกหางขึ้นสูง และต่อยลงบนหลังกบอย่างรุนแรง เจ้ากระโดดไวร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เจ้าต่อยข้าทำไม ข้ากำลังช่วยเจ้าอยู่แท้ๆ กบเริ่มอ่อนแรงลงจากพิษที่แผ่กระจายไปทั่วร่าง แมงป่องเข็มพิษตกใจมาก มันไม่ตั้งใจทำเช่นนั้นเลย แต่มันรู้ดีว่านี่คือสัญชาตญาณของมัน มันร้องไห้และออกมากล่าวอย่างเสียใจ ข้าขอโทษ ข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าไม่สามารถควบคุมตนเองได้ ข้าไม่อาจหนีธรรมชาติของข้าได้ ทั้งสองค่อยๆจมลงสู่แม่น้ำด้วยกัน เจ้ากระโดดไวที่ถูกพิษโจมตีไม่สามารถว่ายต่อไปได้ ขณะที่แมงป่องเข็มพิษก็ถูกกระแสน้ำพัดไป ทั้งคู่ต้องพบกับชะตากรรมเดียวกัน เพราะการที่แมงป่องไม่สามารถหลีกหนีธรรมชาติของตนเองได้ หลังจากเหตุการณ์นั้น เหล่าสัตว์ต่างๆในป่ารู้เรื่องราวของแมงป่องและกบ ต่างก็พูดถึงมันเป็นบทเรียนสำคัญ พวกเขาตระหนักว่า การหนีธรรมชาติหรือสัญชาตญาณของตนเองนั้นยากยิ่งนัก และสิ่งสำคัญคือการยอมรับและเข้าใจในสิ่งที่เราเป็น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเรามีธรรมชาติหรือสัญชาตญาณบางอย่างที่ติดตัวมา และบางครั้งเราพยายามหลีกหนีหรือเปลี่ยนแปลงมัน แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการยอมรับในธรรมชาติของตนเอง การเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน เพื่อไม่ให้สัญชาตญาณนำพาไปสู่ความหายนะ นิทานเรื่อง จิ้งจอกหิมะผู้โดดเดี่ยว นานมาแล้ว บนยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะสีขาวโพลน มีจิ้งจอกหิมะตัวหนึ่งอาศัยอยู่ มันมีชื่อว่าฟูยุ ซึ่งแปลว่าฤดูหนาว ฟูยุเป็นจิ้งจอกที่สวยงามมาก ขนของมันมีสีขาวบริสุทธิ์จนเกือบจะกลืนไปกับหิมะ ทำให้มันสามารถล่าเหยื่อได้โดยไม่มีใครสังเกตเห็น อย่างไรก็ตาม ฟูยุกลับไม่ค่อยมีเพื่อน มันเป็นจิ้งจอกที่ชอบอยู่คนเดียว ไม่ชอบสุงสิงกับสัตว์ตัวอื่นในป่า ฟูยุคิดว่าการอยู่คนเดียวทำให้มันปลอดภัย และสามารถควบคุมทุกสิ่งได้ตามใจตนเอง มันเชื่อว่าการไว้ใจใครสักคนหรือพึ่งพาใครนั้น มีแต่จะนำมาซึ่งความผิดหวังและความเจ็บปวด แม้ในวันที่หิมะตกหนัก ฟูยุก็ยังออกล่าเพียงลำพัง มันเป็นนักล่าที่เก่งกาจ ไม่ว่าจะเป็นกระต่ายหิมะหรือนกป่าที่บินผ่านไป ฟูยุก็สามารถจับพวกมันได้อย่างแม่นยำ มันคิดว่าชีวิตแบบนี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับมัน ความเงียบสงบของหิมะและการอยู่ลำพังทำให้ฟูยุรู้สึกพอใจ แต่เมื่อฤดูหนาวผ่านไป ปีแล้วปีเล่า ฟูยุเริ่มรู้สึกถึงความเหงาและความเปล่าเปลี่ยวที่เพิ่มมากขึ้น มันสังเกตเห็นว่ามีสัตว์อื่นๆที่ออกมาเป็นคู่หรือเป็นกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นกวางที่เดินหากินเป็นฝูง หรือนกที่บินกลับรังไปหาเพื่อนของมัน ฟูยุรู้สึกว่าตัวเองแตกต่าง มันไม่เคยมีเพื่อนที่จะมาแบ่งปันช่วงเวลาหรือแบ่งปันอาหารกันอย่างสัตว์ตัวอื่นๆ วันหนึ่ง ในช่วงฤดูหนาวที่หนาวเหน็บ ฟูยุได้พบกับกระต่ายหิมะตัวหนึ่งที่กำลังหนาวสั่นอยู่ใต้ต้นไม้ กระต่ายตัวนั้นดูอ่อนแอและไม่สามารถหนีไปได้ ฟูยุรู้ว่ามันสามารถจับกระต่ายตัวนี้เป็นอาหารได้ง่ายๆ แต่บางสิ่งในใจของมันกลับบอกให้หยุด กระต่ายตัวนั้นมองฟูยุด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและขอความช่วยเหลือ มันพูดด้วยเสียงสั่นเครือว่า ได้โปรดอย่าทำร้ายข้า ข้าหลงทางและหาที่พักพิงไม่ได้ ข้าขอเพียงแค่ที่หลบซ่อนตัวจากหิมะเท่านั้น หากเจ้าช่วยข้าได้ ข้าจะหาอะไรตอบแทนเจ้าแน่นอน ฟูยุลังเล มันไม่เคยช่วยเหลือใครมาก่อน และคิดว่าไม่มีใครเคยช่วยเหลือมันเช่นกัน แต่เมื่อเห็นความอ่อนแอของกระต่ายที่หนาว และกำลังจะล้มลง ฟูยุจึงตัดสินใจช่วย มันพากระต่ายตัวนั้นไปยังถ้ำที่มันอาศัยอยู่ ให้ความอบอุ่นและแบ่งอาหารที่มันล่ามาให้กระต่ายกิน กระต่ายหิมะซาบซึ้งใจมาก ขอบคุณท่านมาก ข้าไม่คิดว่าจะรอดชีวิตได้ในวันนี้หากไม่มีท่าน ฟูยุรู้สึกอบอุ่นใจขึ้นเล็กน้อย แต่มันก็ยังไม่อยากแสดงความรู้สึกมากนัก เจ้าไม่ต้องขอบคุณข้าหรอก ข้าก็แค่ช่วยเจ้าเพราะเจ้าอ่อนแอเท่านั้น กระต่ายหิมะพยักหน้าและเอ่ยอย่างจริงใจว่า ถ้าเจ้าอยากจะมาหาข้า ข้าก็พร้อมจะช่วยเจ้าเหมือนกัน ไม่ว่าเมื่อไรที่เจ้าต้องการอะไร ข้าและครอบครัวยินดีต้อนรับเจ้าเสมอ ฟูยุนิ่งเงียบ ไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไร เพราะมันไม่เคยคาดหวังให้ใครช่วยเหลือตน แต่น้ำใจของกระต่ายทำให้มันเริ่มคิดถึงความสัมพันธ์ที่มีความหมายมากกว่าการอยู่คนเดียว เมื่อพายุหิมะสงบ กระต่ายหิมะก็จากไปพร้อมกับคำสัญญาว่าจะกลับมาเยี่ยมฟูยุอีก ฟูยุเริ่มสงสัยว่าการมีเพื่อนนั้นอาจไม่ใช่เรื่องที่แย่อย่างที่มันเคยคิด แม้จะมีความกังวลว่าการพึ่งพาใครสักคนอาจนำมาซึ่งความเจ็บปวด แต่มันก็เริ่มรู้สึกถึงความอบอุ่นจากการมีใครบางคนเคียงข้าง เวลาผ่านไป ในวันที่ฟูยุต้องเผชิญกับอุปสรรคที่มันไม่สามารถจัดการเองได้ ขณะที่มันออกล่าหาอาหารในวันหิมะตกหนัก มันพลาดพลั้งและตกลงไปในหลุมหิมะลึก มันพยายามปีนขึ้นมา แต่หิมะนั้นลื่น และหลุมก็ลึกเกินกว่าที่มันจะขึ้นมาได้ด้วยตนเอง ฟูยุรู้สึกหวาดกลัวและหมดหนทาง ขณะที่มันเริ่มจะยอมแพ้ เสียงเล็กๆก็ดังขึ้นจากข้างบน ฟูยุ เจ้าลงไปอยู่ข้างล่างนะเหรอ ฟูยุเงยหน้าขึ้นและเห็นกระต่ายหิมะตัวเดิมที่มันเคยช่วยไว้ พร้อมกับเพื่อนกระต่ายอีกหลายตัว พวกมันช่วยกันใช้กิ่งไม้และหิมะเป็นบันไดให้ฟูยุปีนขึ้นมา เมื่อฟูยุออกจากหลุมหิมะได้ มันรู้สึกซาบซึ้งอย่างที่สุด มันไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีใครสักคนยื่นมือเข้ามาช่วยในยามที่มันต้องการ ฟูยุพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความขอบคุณ ข้าขอบใจพวกเจ้ามาก ข้าไม่เคยคิดว่าการมีเพื่อนจะช่วยข้าได้มากขนาดนี้ กระต่ายหิมะยิ้มและพูดว่า เจ้าเคยช่วยชีวิตข้าในยามที่ข้าลำบาก นี่เป็นสิ่งที่ข้าสามารถตอบแทนเจ้าได้ การมีเพื่อนหมายถึงการแบ่งปัน ทั้งความสุขและความยากลำบาก เจ้าควรเปิดใจรับพวกเรา เพราะเจ้าไม่จำเป็นต้องอยู่คนเดียวตลอดไป หลังจากวันนั้น ฟูยุเริ่มเปลี่ยนไป มันเปิดใจรับความเป็นมิตรจากสัตว์ตัวอื่นๆมากขึ้น มันเรียนรู้ว่า ความเข้มแข็งไม่ได้มาจากการอยู่เพียงลำพังเสมอไป บางครั้งความแข็งแกร่งที่แท้จริง ก็มาจากการมีเพื่อนที่พร้อมจะช่วยเหลือในยามยาก ฟูยุไม่ใช่จิ้งจอกที่โดดเดี่ยวอีกต่อไป มันเริ่มมีความสุขมากขึ้นเมื่อได้แบ่งปันช่วงเวลาและอาหารกับสัตว์ตัวอื่นในป่า มันรู้ว่าการมีเพื่อนและการให้ความช่วยเหลือนั้นมีคุณค่ามากกว่าการอยู่ลำพัง และแม้จะต้องเผชิญกับความท้าทายอีกมากในอนาคต มันก็มั่นใจว่าจะไม่ต้องเผชิญสิ่งเหล่านั้นเพียงลำพังอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้การอยู่ลำพังอาจทำให้เรารู้สึกปลอดภัย แต่ในความจริงแล้ว การมีเพื่อนและการแบ่งปันความสุขและความทุกข์กับผู้อื่น คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่า การเปิดใจรับคนอื่นและยอมรับความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น เป็นสิ่งที่ทำให้เราเข้มแข็งมากขึ้น ไม่ใช่เพียงแต่ทางกาย แต่ยังรวมถึงทางใจด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอุเบกขา Channel ของเราด้วยนะครับ